สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องรถมัสกระบะถูกนะคะ วันนี้มาประเดิมกันที่โรงสามเลยนะคะ วันเสาร์สดใสนะคะ ช่วงเช้านี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเดินทางออกกันไปนะคะ มาดูรถนะคะ วันนี้นะก็ถือโอกาสนะคะ อัปเดตในส่วนของรถสวยๆกันบ้างนะคะ ในสต็อกตอนนี้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรถในส่วนของรถครอบครัวก็ดีนะคะ หรือว่ารถกระบะเองนะคะ หรือว่ารถตู้นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะรถตู้นะ เราติดจองไปค่อนข้างเยอะมากๆ ตอนนี้เหลือน้อยมากนะคะ ไม่ถึงสิบคันนะคะ ลูกค้าอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าเนาะ ใครที่อยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาจะพาอัปเดตพาเดินดูเนาะ ใครอยากได้คันไหนนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ วันนี้ก็พามาเดินกันที่โกดังสามนะคะ วันนี้ในส่วนของโกดังสามของเราเนี่ยก็จะเก็บนะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะ รถรอปล่อยรถที่เพิ่งเข้ามาผ่านการชงแล้วอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อรอต้อนรับพี่ๆที่เดินทางเข้ามาดูรถกันนะคะ มาจากหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายจังหวัด หลากหลายภาคนะคะ เหนือกลางอีสานใต้มากันหมดเลยนะคะ วันนี้ก็พาพี่ๆมาดูแบบออนไลน์กันนะคะ ใครเปิดมาเจอก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มัดนิดนึงนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ ในส่วนของรถสวยๆกันนะคะ วันนี้ของเรานะ ชื่อช่องของเราก็คือรถกระบะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของรถกระบะกันนะคะ ตรงนี้ข้างหน้านะคะ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของโซนรถเก๋งนะคะ รถเก๋ง รถครอบครัวขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในโซนกระบะของเรากันสักนิดนึงนะคะ อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ D-Max ก็ดี Navara ก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก Revo prerunner หรือว่าตัว Vigo Champ นะคะ กดบอกกันนิดนึงนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ จะได้รู้ว่า เออ ชอบกันประมาณไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พามาดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ อ่ะ อย่างคันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัวเตี้ย เป็นแบบแคปสองประตูนะคะ เป็น D-Max นะ คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ ใครชอบคันนี้ก็บอกไว้หน่อยละกันนะคะ อ่ะ มาดูที่ไททันข้างหลังกันบ้างนะคะ รู้สึกว่าคันนี้เพิ่งจะเคยเจอเจอกันนะคะ ไททันคันนี้เป็นตัวยกสูงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงแม็กให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ใครใครสาวกไททันนะคะ คันนี้ อ่า ใครสาวกไททันนะคะ บอกกันนิดนึง อ่า D-Max เจอกันอีกแล้วนะคะ มี D-Max อีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะนะคะ Highlander Highlander ยกสูงนะ ตัวนี้ Highlander ยกสูงนะคะ ใครชอบ Isuzu นี่นะคะ มีหลากหลายเลยสวยๆนะคะ ลูกค้า อ่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ซี อาร์ วี นะคะ นี่ ถัดมานะคะ ตรงนี้นิสสันนาวาร่านะคะ รู้สึกว่าคันนี้จะยังไม่ได้ทำรีวิวนะคะ เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ได้ดูกัน สองจุดห้า ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นะคะ สีดำคันนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ อ่า ใครสาวกนิสสันนาวาร่านะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Revo Prerunner นะคะ เข้าใหม่สีขาวนะคะ สีขาวเราค่อนข้างมีหลายคันกันเลยทีเดียวนะคะ สีขาวเรามีหลายคันอยู่นะ อ่า พวก Revo พวก Prerunner รุ่นปีใหม่ๆ ปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเราค่อนข้างจะมีเยอะนะคะ นะ เป็นพวกขนาดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ สีเทาคันนี้สวยมากเลยนะ ดูในกล้องนะลูกค้ายังเงาขนาดนี้นะคะ สวยงามมากนะ ที่บริษัทเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการดูแลรถเป็นพิเศษนะคะ อ่า นี่นะคะ เดินไปได้ไหมเนี่ย อ่า มาดูข้างหลัง คันนี้ ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี นะคะ เป็น Vigo Champ นะคะ รุ่น ที อาร์ ดี นะ ตัวนี้ รู้สึกจะเป็นเกียร์ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่นะ อ่า Vigo Champ อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ปี สองพันสิบสอง นี่ วันนี้พามาเดินชมกันแบบเพลินๆนะลูกค้านะ มาดูกันแบบเพลินๆนะ อ่า คันนี้ก็จะเป็นแบบมีติด Carry Boy นะคะ Carry Boy นะ เรามีขนาดเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเหมือนกันนะคะ เพิ่งหลุดจองมาเลยนะ เดี๋ยววันไหนจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ วันนี้นะพามาอัปเดตนะคะ พามาเดินชมกันในส่วนของโกดังรถนะ สวยๆนะคะ อ่ะ ใครชอบคันไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงนะ วันนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วง เพราะมัดก็ไม่ค่อยสบายนะ วันนี้ฝากพี่ๆนะคะ ไว้กันแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ